ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ เอาสำหรับคลิปนี้ครับ พามาเบิ่งหน้างานนะครับ ลุยป่ายางคือเก่าครับพี่น้อง บาดนี้เอามาอีกคันหนึ่งครับ ย่านมันบ่แล้ว เพราะว่ามันสิค่ำก่อนนะครับ เอาจอห์นเดียร์มาอีกคันหนึ่ง 45 15 ไร่ครับ พื้นที่ใกล้จะแล้วละ คูโบต้าครับ ฟอร์ดครับ ไถซอยกันครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งครับว่าค่ายใดจะใส่รอบเครื่องนิ่มๆครับ เกียร์ต่ำๆทั้งสองค่ายครับ แต่ว่าฟอร์ดก็สิคือเก่าแล้วครับ มันปั๊มมันบ่ดีก็สิบ่แฮงปานใดเนาะ เอานะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งคูโบต้าก่อนเลย L5108 ครับ หรือว่า L5018 นะครับผม พลังเทอร์โบ ผาน 6 24 ครับ รอบเครื่องต่ำๆครับ ประมาณ 1,200 ครับ โอ้ย ฮากไม้ขาดปวดๆเลยครับ ส่วนใหญ่เป็นฮากยางครับ ใกล้จะแล้วแล้วครับผม เหลือคลองกลาง สี่ห้าคลองครับ พวกนี้ต้องเอาจอห์นเดียร์ เอ้ย ต้องเอาคูโบต้าแหกซะก่อนครับ ร่องกลาง ไอ้กลางๆเหลือก็จั่งเอาฟอร์ดเข้ามาโค้มครับ เพราะว่ามันสูง จอห์นเดียร์ก็สูงอยู่ แต่ว่าคานใบมีดอยากต่ำครับ ก็เอากวมบ่ได้เนาะ มันสิค้างตอ <laughs> นะครับ ก็เลยพากันไถคู่กันครับ เอาเบิ่งครับ สองค่ายนี่ คันหนึ่งพุ้นครับ กวมร่องกลางมาอยู่ ฟอร์ด สิบ่คือท้ายทางหน้าปานใดครับ จอห์นเดียร์ก็ไปเกียร์ B1 ครับ โอ้ เป็นตาโซ่ขาดพะโล้ครับ ไม้หลายแฮง L50 ไปเกียร์ 1 ครับ กระต่าย 1 สองคันนี้พากันแหกด้านกลางออกครับ ด้านขอบไปหาด้านกลาง แล้วก็ให้ฟอร์ดเข้ามาไถด้านกลางเอาครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวรถเนาะ เพราะว่าพื้นท้องรถคูโบต้าก็จะต่ำนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ายางเขาตัดสูง แล้วก็จอห์นเดียร์เนี่ยใบมีดอยู่ต่ำนะครับ กับคือตัวดึงสองเพลาเพิ่นมันจะอยู่ต่ำเนาะ อันตราย แต่บ่คุ้มเสียครับ มันคดมามันก็ยากครับพี่น้อง ขี้คร้านถอดบ่แม่นหยังดอก มันดัดได้อยู่แต่ว่าขี้คร้านถอด <laughs> มันสิเสียเวลาครับ เอารถใหญ่ เอารถฟอร์ดเฮากวมดีกว่า ผานหกกับผานหกครับ ผานหกเบิดเลย คันใหญ่กับผานหกครับ ฟอร์ด พื้นที่ 15 ไร่ครับ ใกล้จะเรียบร้อยแล้ว เป็นฟอร์ดกำลังมาครับ หกอีหลีครับ ร่องกลาง เรียบร้อยแล้วครับ เก็บถา เก็บด้านข้างถาครับ อ่ะ สามสีสามค่ายครับพี่น้อง บ่ได้ไถแข่งกันดอก มันไปไผไปมันครับ มันสิแล้วล่ะ บ่ม่วนคือไถไฮ่ปานใดครับ อ่ะ เบิ่งจอห์นเดียร์ครับ สายเขียว มีสายเขียว สายน้ำเงิน สายส้มครับ ตอนแรกมาสอง เอามาสามครับบัดนี้ เสียงเครื่องนี่จะเดินเรียบเดินเสมอครับ สำหรับจอห์นเดียร์ เพราะว่าใส่รอบต่ำๆ รุ่น 45 ครับ ไปเรื่อยๆ เนิบๆ ครับ รอบเครื่องอาจจะใส่บ่ค่อยสูงปานใดนะครับ คูโบต้าก็ไปได้ครับ รอบต่ำๆ คือกัน สำหรับเกียร์ 51 เทอร์โบครับ พลังเทอร์โบ ถ้าบ่ติดเทอร์โบก็อาจจะได้ใส่รอบสูงจักหน่อยครับ เพราะว่าติดเทอร์โบมาแล้วมันก็กำลังมันก็แฮงขึ้นครับ บ่ได้เหยียบหลาย ต่อยางหลายครับ จอห์นเดียร์จะเป็นรถที่รอบต่ำๆ ครับ ไปเรื่อยๆ ใส่เกียร์เร็วก็เร็วคือกันครับ จอห์นเดียร์ก็ได้ ฟอร์ดเป็นตัวเก็บของกลางครับ ฟอร์ดเพลาเดียว 6600 ครับ โอ้ กว่าสิแล้วครับพี่น้อง 15 ไร่ ตอนแรกเนี่ยเบิ่งว่ามัน 9 ไร่ เจ้าของไฮ่เพิ่นบอกว่า 15 ไร่ว่าซั่น โอ้ย คันใบพานบ่ดีนี่เรียบร้อยเด้อครับ อันนี้ใบพานของแพะภูเขาครับ แข็งจักหน่อยอยู่ ขนาดว่ามันใบอยากเบิดแน่เนาะ ก็ยังถือว่าอันนี้อยู่ โอ้ย ตอมันโพดอีหลีเลยครับ ตอหลายแฮง อาศัยว่ารถมันสูงครับ ก็เลยเอาไว้เก็บจั่งซี้นะครับ มันก็อาจจะบ่เบิดดอก แต่ว่าก็เฮ็ดมันแปนซื่อๆนะ บัดถ้าสิไถปลูกก็จั่งอันนี้ครับ ไถอีกรอบหนึ่งเอา เพราะว่าไฮ่มันหกแฮง เพราะว่าไฮ่นี่ได้ลงผานสามไปแล้วครับรอบหนึ่ง แต่ว่าเพิ่นปะไว้โดนบ่ได้ปลูกหยังนะครับ มันก็เลยหญ้าขึ้น หญ้าความหลายครับ หญ้าความพวกไอ้เครือไม้พวกอันนี้หลายจักหน่อยครับ แต่ว่าก็เอาอยู่ครับ มาสามค่ายเลยพี่น้องเบิ่งมื้อนี้ ทั้งคูโบต้า ทั้งฟอร์ด ทั้งจอห์นเดียร์ครับ ถ้าถามว่าค่ายใดดีกว่านี่ มันแล้วแต่ผู้มักเด้อครับ เพราะว่าผมก็ใช้ทั้งสามเนาะ มันก็สิว่าจั่งใดล่ะ คันผมว่าอันหนึ่งดีกว่าก็สิว่าผมอวยนะ ก็ต้องลองใช้งานเองครับ พี่น้องจั่งจะรู้นะ แต่ว่าก็ในใจก็ผู้ใดมักค่ายใดก็เล่นค่ายนั้นครับ มันดีเบิดล่ะครับ เว้าถึงว่ารถไถก็ได้ รุ่นใดมันก็ดีเบิดล่ะครับ แล้วแต่ผู้มักดอก แล้วแต่คนสิมองครับว่าตัวนั้นมันดีหรือบ่ดี เพราะว่าถ้าคนเขาบ่มักอยู่แล้ว เขาก็สิว่าแนวล่ะ คือว่าล่ะครับ ผู้ใดเล่นค่ายใดเขาก็ว่าค่ายนั้นล่ะดี แต่ว่าผมก็เล่นทั้งสามค่าย มันก็มีดีแตกต่างกันออกไปครับ สิว่าดีเบิดทุกอย่างมันก็บ่แม่นนะ มันก็มีข้อด้อยข้อดีของแต่ละรุ่นคือกัน แล้วแต่ผู้มักครับ แล้วแต่ผู้มัก แล้วแต่ผู้มักครับผม บ่ว่ากัน <laughs> บ่ว่าผู้ใดเพิ่นเล่นค่ายใดเขาก็จะอวยของไผของมันดีคือว่าล่ะครับ มันก็บ่ว่ากัน ตัวนี้ ถ้าเฮาใช้ เว้าซื่อว่าผู้ใดที่แบบใช้หลายๆค่ายอยู่นี่ รถของเขาเจ้าเองเขาเจ้าจะรู้ดีครับ แต่ว่าก็คือว่าคืออย่างผมว่าครับรถแต่ละค่ายมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน มันก็มีข้อด้อยข้อดีครับเป็นบางจุดคือกันเด้ มันสิว่าดีเบิดมันก็บ่แม่นนะครับ <laughs> แล้วแต่ผู้มักครับผู้ใดสนใจแบบค่ายใดก็เล่นค่ายนั่นล่ะครับเอาตามใจเจ้าของมักครับผม บ่แม่นหมู่เชียร์รุ่นนี้ดีก็สิเอานำเขาบ่แม่นครับซื้อมาแล้วเจ้าของบ่มักมันก็ผิดหวังจักหน่อยครับ แต่ผู้มัก เพราะคันใหญ่บ่ได้เอามาไถครับเอาฟอร์ดมาไถแทน ก็ อยากได้อันมีแอร์พุ่นนะครับ ซุมื้อนี้ <laughs> เอาเนี่ยครับสำบายสำบายครับพี่น้องตากแดดหลายปีแล้วเมื่อยแล้ว คันปล่อยรถใหญ่ได้ก็สิเอาอยู่ครับ คิดว่าจะเอา พุ่นละมีอยู่ในใจอยู่ตู้แอร์ครับ แต่ว่าปล่อยคันใหญ่ได้ก่อน <laughs> ขายดาวครับผู้ใดอยากได้ โทรมาสอบถามเอา รถเพิ่งจะครบปีครับ บ่มีแอร์จักคันดอกรถอยู่เรือนมีแต่รถกระบะรถเก๋งครับจะมีแอร์ รถไถ3-4คันนี่บ่มีแอร์ครับ อยากขับแบบมีแอร์นะ สบายสบาย มีไผไปจักได้บ่ครับคูโบต้า คันใหญ่ครับ รถเพิ่งได้ปีหนึ่ง500กว่าชั่วโมงครับ500กว่าชั่วโมงนะครับเพิ่ง จ่ายงวดไปเมื่อก่อนนี่ครับพุ่นละปีหน้าพุ่นนะครับจังสิได้ใส่งวด นะครับจังสิได้ใส่งวดอันนี้ผมจะบ่ลงคลิปขายนะผมจะบอกในคลิปเลย ถ้าอยากได้ก็โทรมาสอบถามเอาครับ ผมเพิ่งจ่ายค่างวดไปเมื่อก่อน แต่ปีหน้าพุ่นละครับจังสิได้ใส่งวด งวดย่อยบ่มีครับรายปีอย่างเดียวผมบอกรถผมเอาแต่รายปีอย่างเดียวครับ เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับผู้ใด ที่เข้ามาชมใหม่ก็ฝากกดติดตามไว้นะครับสำหรับช่อง YouTube บิ๊ก เทรกเตอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ